สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน อี พี ที่สองค่ะ ชาวราศีสิงห์ผู้เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา และลัคนาราศีสิงห์ ทำนายดวงใน อี พี ที่สอง ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง ในเดือนเมษา อี พี ที่สองนี้นะคะ ตัวตนค่ะ ใบแรก ตัวตนชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ ได้ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และสิ่งหลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ ที่ทำงานใหม่ หรือว่าที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ดูทีดูทีท่าแล้วจะนำพาความโชคดีมาให้นะคะการที่จะมีเงินทองเข้ามา เงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณนั้นรวยขึ้นนะคะ ทำให้คุณได้มีเงิน ทำให้คุณได้มีโชค ทำให้คุณได้มีโอกาส มีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายๆ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ นำมาซึ่งการเงินที่ดีขึ้น The High Priestess คุณจะได้ใกล้ชิดสนิทสนมหรือว่าได้ทำงานหรือว่าได้อยู่กับคนที่เขาเป็นคนฉลาดค่ะนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ มีสภาวะทางอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย ขึ้นง่ายลงง่าย โกรธง่ายหายเร็ว ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าอาจจะเกิดความบาดหมางหรือว่าเกิดการสะเทือนใจนะคะ กับคนที่เขามีอารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงนะคะ มี อี คิว ที่ไม่ค่อยสูงนักนะคะ แต่ว่าเขาอะเป็นคนที่ฉลาดทีเดียวเลยนะคะ จะมีเกณฑ์ว่าผลผลิตจะเยอะขึ้นนะคะ ใครที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม เกษตรกรนะคะ ผลผลิตจะดีขึ้น ขายได้กำไรงามนะคะ งอกเงยงอกงาม ผลประโยชน์ผลกำไรสูงขึ้นนะคะ ขยันยิ่งขยันมากยิ่งได้มากค่ะนะคะ มีเกณฑ์ว่าผลประโยชน์ผลกำไรธุรกิจการงานจะออกดอกออกผลนะคะ ฝากเงินไว้หรือลงทุนหุ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ ลงทุนอะไรไว้มีเกณฑ์ว่าจะงอกเงยงอกงามได้รับผลประโยชน์ผลกำไรที่คุ้มค่าค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ได้ไพ่ The Tower ระวังอุบัติเหตุ ระวังเลือดตกยางออก ระวังการทะเลาะวิวาท ระวังความขัดแย้งการฟ้องร้องนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมาได้ค่ะ ก็ต้องระวังระวังเนื้อระวังตัวไว้ด้วยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ นั่นก็แสดงว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องหนักๆ เจอเรื่องยากๆ เจอเรื่องที่แย่ๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ต้องทุกข์กังวลไปนะคะ ดวงกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว โชคกำลังจะเข้ามา มีเกณฑ์จะได้โชคจากการเสี่ยงโชค หรือว่าจากการที่มีโชคพิเศษพิเศษนะคะ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภโอกาสต่างๆ จะมีเข้ามาทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยน และก็ก้าวหน้าดีขึ้นค่ะ King of Swords การที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นคนค่อนข้างที่จะ strict นะคะ เข้มงวดกวดขันหรือว่าเป็นทหารเป็นตำรวจนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่ชอบใช้อำนาจชอบใช้อารมณ์ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ในช่วงเดือนเมษาอากาศก็ยิ่งร้อนด้วยนะคะ ก็น่าจะค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวนะคะ โอนอ่อนผ่อนตาม แล้วก็อย่าให้เกิดความขัดแย้งขัดใจนะคะ การมีเหตุมีผลแล้วก็การใช้วาจาที่ดีนะคะ มีวาทศิลป์ก็จะช่วยทำให้สิ่งต่างๆมันลุล่วงไปได้ด้วยดี การติดต่อกับคนที่ค่อนข้างที่จะสตริกหรือว่าเจ้าอารมณ์นะคะ หรือมีอำนาจอยู่ในมือ ก็อาจจะต้องใช้เทคนิคต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยแล้วก็เลี่ยงการขัดแย้งค่ะ การเงินนะคะจะมีเข้ามาหลายทางมากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะ ทำงานเสริมนะคะ พอมีงานหลักแล้วก็อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น อาจจะมีเปิดตัวสินค้านะคะ เป็นตัวแทนสินค้าขายออนไลน์ หรือว่ารับจ็อบเสริมนะคะ อาจจะเปิดร้าน อาจจะมีหุ้นส่วนร่วมกับเพื่อนฝูงนะคะ เปิดร้านหรือว่าค้าขายนะคะ ใดๆก็ตามจะมีเกณฑ์ทำให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้ มี มีในเรื่องของความขยันที่มันเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจจะอยากจะเพิ่มรายได้ของตัวเองนะคะ โดยการที่ทำงานเพิ่มมากขึ้น งานเยอะขึ้นนะคะ ยุ่งขึ้น แต่รายได้ก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่ายิ่งขยันมากยิ่งได้มากนะคะ ดวงเปิดแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะคะ มากยิ่งขึ้น ถ้ามีกิจการต่างๆนะคะ ก็จะ มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ออเดอร์ก็เพิ่มขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้นค่ะ หลายๆคนอาจจะยังคิดถึงคนรักเก่าหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องขัดแย้งกับคนรักนะคะ ผิดหวังเสียใจ อกหัก รักสามเศร้านะคะ มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ความเจ็บช้ำในอดีต ในเรื่องของเรื่องของความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก การหักหลังนะคะ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น คุณยังคงนึกถึงมันอยู่ หรือว่าคุณยังคงระแวงนะคะ ที่จะมีความรักใหม่ หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์เรื่องของความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดทีเดียวเลย แล้วมันก็ยังนึกได้ มันยังฝังใจนะคะ เลยในเรื่องของความรักอาจจะเริ่มต้นยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแผลอยู่ภายในใจ สรุปแล้วนะคะ ได้ไพ่สิบเหรียญ ดวงการเงินดีมากๆค่ะ ชาวสิงห์คะ ในเดือนเมษายนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งโชคลาภเงินทอง ทรัพย์สมบัติของชาวสิงห์เลยนะคะ เพราะได้ทั้งไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ และก็ยังไม่พอ ยังได้ไพ่เจ็ดเหรียญอีก ดังนั้นไพ่เงินออกมาถึง สี่ใบนะคะ รวยอย่างแน่นอน ชาวสิงห์นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีช่องทางการหาเงินจากทางไหนก็ตาม ช่องทางให้เงินหลั่งไหลเข้ามาจากช่องช่องไหนก็ตาม ขอให้คุณเปิดรับ เปิดโชค เปิดดวง พร้อมที่จะรับนะคะ ให้ทรัพย์สินเงินทองมันหลั่งไหลเข้ามา บางคนอาจจะมีโชคจากการงาน การทำธุรกิจนะคะ งานเยอะขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น ออเดอร์มากขึ้น ขายของดีขึ้น อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้ผลประโยชน์ตอบแทนอย่างคุ้มค่านะคะ บางคนอาจจะได้ขายบ้าน ขายที่ดินนะคะ หรือได้รับมรดกตกทอดนะคะ ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ บางคนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะขายของได้ดีขึ้นนะคะ เงินทองหลั่งไหลมากขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าดวงจะดีขึ้นรวยขึ้นในเดือนเมษาก็ขอให้รีบกอบโกยรีบขยันขันแข็งนะคะ ต่อไปคำทำนายจากไพ่พรหมยาน ได้ไพ่พระพายนะคะ พระพายแปลว่าลมนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่แปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่ายนะคะ จะทำให้เกิด ปัญหาทางด้านสุขภาพ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของจิตใจด้วย แล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่าย ดังนั้นให้ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย ต้องระมัดระวังนะคะ มีการควบคุมอารมณ์ค่ะ แล้วก็ลมด้วยเช่นเดียวกัน ลมจะพัดพาเอาสิ่งดีๆเข้ามา สถานการณ์ดูเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ดังนั้นให้ดูสถานสถานการณ์ให้ดีๆ แก้ไขเกมให้เก่ง ใช้สติปัญญาประสบการณ์ในการที่จะฉกฉวยเอาผลประโยชน์โอกาสต่างๆที่มีเข้ามาในช่วงนี้ อาจจะมีอะไรที่ผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว โอกาสที่ตกมาถึงมืออย่างรวดเร็ว ก็ต้องรีบขวนขวายรีบจัดการนะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องเลยค่ะนะคะ จะค่อนข้างที่จะรวดเร็วแปรปรวนง่ายนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงง่ายในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่ เทพพยากรณ์ ไพ่เทพพยากรณ์นะคะ ได้ไพ่ พระพรหม สำหรับไพ่เทพพยากรณ์คำทำนายนะคะ ไพ่พระพรหมก็คือความเป็นผู้นำ การใช้สติปัญญาไตร่ตรองอย่างรอบคอบในการแก้ไขปัญหาและการมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็น ใช้สติปัญญานะคะ และประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยค่ะ โอกาสที่มาถึงนะคะ จะต้องแลกมาด้วยความรู้ทักษะประสบการณ์และความชาญฉลาดนะคะต่อไปค่ะ เราจะมาที่คำถามนะคะ เจาะลึกค่ะ การเงิน การงาน โชคลาภ สุขภาพ การเดินทางนะคะ และก็ความรักจะเป็นอย่างไร ทายด้วยไพ่ ทาโร่นะคะ ทารอตคาร์ด ดูดวงเรื่องของการงานก่อนค่ะ การงานชาวสิงห์การงานนะคะ อาจจะต้องรักษาคุณภาพงานให้ดีนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย ควรที่จะมีการ คิว ซี แล้วก็รับผิดชอบนะคะ แล้วก็ตัดรายจ่ายต่างๆนะคะ ออกไปให้มัธยัสถ์ประหยัดอย่าฟุ่มเฟือย การงานต่างๆ ธุรกิจต่างๆ ก็ให้กระเม็ดกระแหม่มัธยัสถ์อย่าฟุ่มเฟือยนะคะ การงานมีเกณฑ์ว่ารายได้ผลประโยชน์ต่างๆ อาจจะไม่ได้เยอะฟู่ฟ้ามากเท่าไหร่ แค่รักษาเสถียรภาพให้คงไว้ให้ดี และก็ความรับผิดชอบค่ะ ต่อไปค่ะ การเงิน การเงินจะได้มาจากการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ แสดงว่าถ้าทำงานดีงานประสบความสำเร็จก็จะได้เงิน ได้พบกับความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ผลตอบแทนได้โบนัส ได้เลื่อน เงินเดือนนะคะ หรือธุรกิจการงานที่ต้องอาศัยความ ภาคเพียรพยายามจนประสบความสำเร็จถึงจะได้เงินได้ทองค่ะ การเงินมาจากการงานที่ประสบความสำเร็จ ต่อไปค่ะ ดวงความรัก ความรักนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกสังคม ได้พบเจอเพื่อนฝูง ได้พบโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามา มีคนเข้ามาคุยนะคะ ก็ดังนั้นก็การออกงาน การออกสังคม การพบเจอผู้คนก็จะเป็นโอกาสให้คุณได้พูดคุย ได้เจอคนที่ถูกใจ ก็แต่งเนื้อแต่งตัวทำบุคลิกภาพให้น่าสนใจมีเสน่ห์ดึงดูดเข้าไว้นะคะ ก็จะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องของ สุขภาพ สุขภาพนะคะ จริงๆเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงรักการเดินทาง แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพสุขอนามัยสักเท่าไหร่นะคะ ควรที่จะป้องกันดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของแข้งขากระดูกข้อต่อเข่านะคะ ตะตุ่มเท้าระวังจะเจ็บป่วยหรือว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าปวดนะคะ ในบริเวณนี้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องของการเดินทาง การเดินทางมีเกณฑ์ว่าจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดี พันธมิตรที่ดีจากการเดินทางนะคะ การเดินทางมีความสุข ปลอดภัย สมหวัง และได้พบเจอคนที่ ดีๆนะคะ ได้เพื่อนใหม่จากการเดินทางนะคะ ต่อไปค่ะ โชคลาภ โชคลาภนะคะ ก็มาจากความขยันขันแข็ง ความเอาใจใส่ ความรับผิดชอบนะคะ ถ้าเรียนก็จะเรียนจบ ถ้าทำงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโชคลาภนะคะ เป็นความสำเร็จจากการงานการเรียนค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับชาวสิงห์และลัคนาสิงห์ได้พอสมควรเลยนะคะ ในหนึ่งเดือนก็จะออกคลิปนะคะ ในการทำนายดวงแต่ละราศีเนี่ย สอง อี พี ด้วยกัน อี พี แรกนะคะ จะเป็นการวางไพ่แบบจักรราศีนะคะ อี พี ที่สอง จะเป็นการวางไพ่แบบ Celtic Cross ก็ฝากติดตามทั้ง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ในการทำนายดวงประจำเดือนให้กับชาว สิบสอง ราศีด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม Channel นาย นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ และครูเอก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ Subscriber ที่น่ารักของครูเอทุกท่านที่ยังคงติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณมากๆเลย นี่คือกำลังใจที่ดีของครูเอนั่นเองค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็สุขสันต์ happy สงกรานต์ล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ